ตอนที่สามร้อยสิบเอ็ด การรวมตัวของจอมยุทธทั้งห้า สอง กระบี่ของเจี้ยนเฉินก็ปรากฏขึ้นมาทันทีพร้อมกับสะท้อนเงาวิบวับอยู่ด้านหลัง เงาที่มันสะท้อนออกมากลายเงาของศัตรูอย่างช้าๆหลายคนอาจได้ยินเสียงอาวุธปะทะกัน มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องและพลังงานก็กระจัดกระจายไปรอบๆและเหลือไว้แต่ความยุ่งเหยิง เจ้านั่นแข็งแกร่งมากเขาถึงกับตรึงเจ๋อกู่เอาไว้ได้ มีดาบไฟที่กำลังถูกแกว่งโดยเด็กหนุ่มขณะที่หลุดปากพูดด้วยตกใจ เด็กหนุ่มนั่นฝีมือดีทีเดียวที่สามารถต่อสู้กับเจ๋อกู่ได้ในระดับนี้โดยไม่เสียเปรียบ อัจฉริยะผู้นั้นน่ากลัวมาก ถ้าเขาเติบโตกว่านี้เขาจะเป็นคนที่ทรงพลังมากแน่นอน นายน้อยเราควรจะช่วยเหลือให้เขาซาบซึ้งบุญคุณหรือไม่ ชายเสื้อคลุมม่วงถามเด็กหนุ่มที่ถือดาบไฟ กระบี่เริ่มถูกแกว่งอย่างรวดเร็วและเต็มไปด้วยจิตสังหาร ด้วยพละกำลังของเขาเขาจะต้องพยายามสู้เพื่อการเป็นที่หนึ่งในการชุมนุมทหารรับจ้าง เขาเป็นคู่แข่ง ดังนั้นชายเสื้อคลุมม่วงจึงเข้าใจความหมายของเด็กหนุ่มผู้นั้นและเงียบไป อีกด้านมีคนที่ดูอายุ สามสิบ ปีที่สวมเสื้อคลุมขาวและรัดด้วยสายสีทอง มือของเขาทั้งสองกอดอกแน่นขณะที่เขามององค์การต่อสู้อยู่ ดูเหมือนนะว่าเจียเตอหอวูคังจะไปเตะโดนแผ่นเหล็กเข้าแล้ว ข้าไม่คิดว่าเขาจะยังอายุน้อยเช่นนี้ ถูกต้องเด็กหนุ่มผู้นี้ค่อนข้างเก่งถ้าเขาสามารถต่อสู้กับเจ๋อกู่และตรึงเขาเอาไว้ได้หากว่าเขาไม่แข็งแกร่งพอเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนในขณะที่จุดแข็งของเจียเตอหอวูคังนั้นไม่ดีเท่าเจ๋อกู่ ด้วยยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎเขาสามารถต่อสู้กับคนอื่นด้วยยุทธภัณฑ์เหล่านั้น ไม่มีใครนอกจากเซียนสวรรค์ที่จะต่อกรกับเขาได้ ชายเสื้อคลุมขาวที่อยู่ข้างๆพูด ดูเหมือนนะว่าเด็กหนุ่มผู้นี้ต้องตายที่นี่ เมื่อดูจากอารมณ์ของเจียเตอหอวูคังแล้ว คงไม่มีใครรอดหลังจากที่ไปยั่วยุเขา นั่นอาจไม่เป็นเช่นนั้นนายน้อยฉินจีท่านได้เห็นหญิงสาวที่ใส่ชุดสีเหลืองข้างหลังเขาหรือไม่ ชายผู้นั้นพูดด้วยรอยยิ้ม เมื่อได้ยินอย่างนั้นฉินจีก็หันไปมองหญิงสาว เขาไม่อาจละสายตาได้ก่อนที่เขาจะพูดว่า ช่างเป็นหญิงสาวที่น่าทึ่งใบหน้าของนางเย็นชาปานน้ำแข็งดวงตาของนางก็ทำให้รู้สึกถึงความน่ากลัว นี่ไม่ใช่หญิงสาวธรรมดาแน่นอน ชายวัยกลางคนหัวเราะและพูดว่านายน้อยฉินจีท่านได้เห็นธนูยาวสีทองที่อยู่หลังของนางหรือไม่ ฉินจีละสายตาไปสนใจด้านหลังหญิงสาวและมองไปที่ธนูของนาง เขาไม่พูดอะไรอีกต่อไป ชายวัยกลางคนพูดข้าจำไม่ได้ว่ามันคือธนูอะไรแต่ข้าพอจะบอกได้ว่ามันไม่ธรรมดา มันไม่ใช่อาวุธเซียนของนางเพราะข้าไม่อาจตรวจจับพลังเซียนได้ ดังนั้นมันต้องเป็นธนูของจริง ลุงรองธนูนั่นอาจจะ ฉินจีพูดอย่างตกใจ ข้าไม่กล้ายืนยันชายผู้นั้นส่ายหัว จุดจุดทักษะแรกของหอกศักดิ์สิทธิ์สามท่วงท่าหอกทมิฬมีเสียงตะโกนออกมาจากชายวัยกลางคนและแทงหอกเข้าไปยังเจี้ยนเฉินมีเงาหอกปรากฏออกมามากมายทำให้ยากจะบอกได้ว่าอันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของปลอมแต่ละเงาต่างก็เหมือนของจริงเพราะมันปล่อยแรงกดดันออกมาเหมือนกัน ทักษะนี้เสมอกับการโจมตีของกระบี่เจี้ยนเฉินนั่นทักษะการต่อสู้ระดับปฐพีมีคนอุทานออกมาอาทักษะการต่อสู้ระดับปฐพีนั่นมันเป็นรองจากทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์เท่านั้นข้าไม่คิดว่าจะได้เห็นมันในวันนี้ ข้าได้ยินมาว่าทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์นั้นเพียงพอที่จะเปลี่ยนกระแสการสู้รบได้หรือแม้กระทั่งบิดเบือนโลกล่าได้ใครจะรู้ว่าทักษะการต่อสู้ระดับปฐพีจะมีความสามารถอย่างนี้เช่นกัน เจี้ยนเฉินยิ้มเยาะขณะที่เขาหลับตามือขวาของเขากลายเป็นเงารางๆขณะที่กระบี่ในมือของเขาวูบไหวราวกับภูตผีขณะที่ไปปะทะกับหอก ติ้ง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 หลังจากที่มีเสียงดังออกมาหลายครั้งในเวลาสั้นๆชายคนนั้นและเจี้ยนเฉินก็ได้ประมือกันไปกว่าหนึ่งร้อยกระบวนท่าทั้งสองเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือในขณะที่ชายคอนั้นพึ่งพาทักษะการต่อสู้ของเขาเพื่อที่จะโจมตีด้วยความเร็วสูงเช่นเดียวกับเจี้ยนเฉินซึ่งพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อโจมตีในความเร็วที่เท่ากัน ช่างรวดเร็วเหลือเกินเด็กหนุ่มซึ่งถือดาบไฟอุทานออกมาอย่างตกใจ กระบี่ของเขาเร็วมากแม้จะเป็นข้ามันก็ยากที่จะหาของจริงได้ชายชุดคลุมม่วงพูดอย่างประหลาดใจ ช่างเป็นกระบี่ที่เร็วยิ่งนักเขาทำอย่างไรถึงได้มีความเร็วสูสีกับทักษะต่อสู้ของเจ๋อกู่ได้ฉินจีถามอย่างประหลาดใจ แม้กระทั่งข้าก็อยากจะรู้เซียนปฐพีวัฏจักรที่หกที่มีธาตุลมก็ยากที่จะเร็วได้อย่างนี้พลังเซียนของเขาก็ไม่แน่ว่าจะเป็นธาตุลมแต่เขาก็ยังสามารถเร็วได้ขนาดนี้มันทำให้ข้ารู้สึกประหลาดใจอย่างมากอะไรที่ทำให้เขาฟันได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ ทักษะที่สองของหอกศักดิ์สิทธิ์หางมังกรศักดิ์สิทธิ์หอกสีแดงสดในลอยขึ้นไปบนอากาศก่อนที่จะพุ่งลงมาอย่างรุนแรงไปยังเจี้ยนเฉินในเวลาเดียวกันความกดดันจำนวนมหาศาลก็กดลงมาบนตัวเขาราวกับว่ามันเป็นก้อนหินที่หนักหน่วงทำให้เจี้ยนเฉินไม่อาจขยับได้แม้แต่ก้าวเดียว เจี้ยนเฉินยกกระบี่ขึ้นอย่างไม่กลัวเกรงพร้อมกับโคจรพลังปราณจำนวนมากเข้าไปในกระบี่หอกได้ตกลงมาถึงหัวของเขาแล้ว ปังอัญญประกาศคู่ตามมาด้วยเสียงดังสั่นขนาดใหญ่พร้อมกับการกระเพื่อมของพลังไปรอบๆเจี้ยนเฉินถูกกระแทกให้ถอยหลังออกไปหลายก้าวตามมาด้วยแขนขาที่สั่นน้อยๆแรงกระแทกของมันทำให้เห็นรอยเท้าที่ถูกครูดไปทั้งสองข้าง ในฐานะที่เป็นทักษะการต่อสู้ระดับปฐพี ทักษะที่สองและทักษะแรกนั้นมีความรุนแรงเท่ากันเกือบทั้งหมด ทักษะที่สามหอกศักดิ์สิทธิ์เหนือทุกสิ่ง ขณะที่เจี้ยนเฉินทรงตัวได้เจอกูก็ตะโกนอีกครั้งพร้อมกับเพลิงสีแดงสว่างสดใสออกมา พลังงานที่ถูกบีบอัดเข้ามาอย่างบ้าคลั่งได้รวมกันอยู่ที่ปลายหอก เจี้ยนเฉินรู้สึกราวกับว่าตัวหอกนี้ไม่อาจหลบหนีได้ หอกได้ถูกเล็งมาที่เขาสิ่งเดียวที่เหลือคือการเผชิญหน้า เจี้ยนเฉินหลับตาลงอย่างช้าๆขณะที่คอยสังเกตตำแหน่งของเจ๋อกู่อย่างระมัดระวัง ในตอนนี้วิญญาณของเขาและกระบี่วายุโปรยในมือของเขาได้เชื่อมต่อกันทำให้พลังปราณจำนวนมากหายละมารวมกันและเปล่งประกายออกมา เมื่อกระบี่ถูกห่อหุ้มด้วยพลังปราณอย่างสมบูรณ์ ทันใดนั้นมันก็ผละออกจากมือของเจี้ยนเฉินก่อนที่จะกลายเป็นริ้วแสงสีเงินมุ่งไปด้านหน้า ปัง อัญญประกาศคู่ อีกครั้งที่ได้ยินเสียงดังสนั่น พลังงานที่อยู่ปลายหอกได้สูญเสียการควบคุมและเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง การระเบิดของมันราวกับเป็นดอกไม้ไฟที่สวยงามอยู่บนท้องฟ้า มันยังคงกระจายตัวอย่างต่อเนื่องด้วยสีแดงที่สว่างสดใสทำให้ทุกคนที่ได้เห็นตะลึงงัน ฝุ่นดินกระจายขึ้นมาจากการระเบิดของพลังและทำให้ทุกคนต้องถอยห่างออกไปกว่า หนึ่งร้อย เมตรขณะที่เจี้ยนเฉินและเจ๋อกู่อยู่ตรงกลางระหว่างการระเบิดของพลัง ไม่นานพลังงานก็หายไปอย่างสมบูรณ์และเผยให้เห็นตำแหน่งของเจี้ยนเฉินและเจ๋อกู่กับทุกคน ชายทั้งสองดูไม่เป็นอะไรหรือบาดเจ็บแม้เพียงเล็กน้อยจากการระเบิดของพลัง มีเพียงเสื้อผ้าที่ยับย่นและเชือกผูกผมของเจี้ยนเฉินที่หายไปทำให้ผมยาวของเขาปลิวไปตามลมในมือของเขายังคงถือกระบี่วายุโปรยสีเงินอยู่ ด้านหน้าของเขาเป็นเจ๋อกู่ที่ยังคงยืนด้วยการใช้หอกยันร่างกายอยู่ เขายังคงอยู่ที่เดิมและไม่ได้ขยับไปไหน ผมที่ยาวถึงเอวของเขาถูกตัดออกไปจนสั้นเพียงลำคอ ทันใดนั้นลำคอของเจ๋อกู่ก็เริ่มมีรอยเส้นของเลือดบางๆก่อนที่จะเริ่มขยายออกไปจนรอบคอของเขา วินาทีต่อมาก็มีเลือดสีแดงไหลและหัวของเขาก็แยกออกจากกันพร้อมกับร่างกายของเจ๋อกู่ที่ล้มลงพื้น ทุกคนที่เห็นแบบนี้ต่างก็ตกอยู่ในความโกลาหล ในขณะที่มองดูทั้งเจี้ยนเฉินและศพของเจ๋อกู่ด้วยความตกใจ ในเสี้ยววินาทีนั้นพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาทุกคนเห็นว่าเจ๋อกู่ได้ใช้กระบวนท่าสุดท้ายของทักษะการต่อสู้ระดับปฐพีในการโจมตี แต่ไม่เพียงเจี้ยนเฉินจะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ๋อกู่ยังได้ตกตายไปอีกด้วยผลลัพธ์นี้ยากจะยอมรับในเมื่อเจี้ยนเฉินยังคงไร้รอยบาดแผลหลังจากที่รับทักษะระดับปฐพีอันนี้ ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่พวกเขาไม่คิดคือ เจ๋อกู่ที่ดูไร้เทียมทานกลับเป็นฝ่ายที่ต้องหัวขาดเสียเอง เจ๋อกู่ตายได้อย่างไร มีใครบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเริ่มคิดคำถามเหล่านี้อยู่ในใจ กล้าที่จะฆ่าพี่น้องของเจียเต๋อ เจ้ากำลังรนหาที่ตาย ในขณะนั้นเสียงของชายกลางคนที่ดูอายุ สามสิบ ปีได้ตะโกนออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว พร้อมกับพุ่งมาทางเจี้ยนเฉินและฟันเปลวไฟออกจากดาบ เปลวไฟที่ถูกปล่อยออกมาไปยังเขานั้นทำให้ทุกคนต่างตกใจ ช่างเป็นแรงระเบิดที่ทรงพลังมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นเซียนสวรรค์จุดเซียนปฐพีสองสามคนที่คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุดเริ่มมองอย่างตกใจ แม้กระทั่งใบหน้าของเจี้ยนเฉินก็ยังกลายเป็นจริงจังในขณะที่เขาเห็นยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎที่อยู่ในมือของเขานี่เป็นคนที่สองที่เขาเห็นยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎอยู่ในมือในสถานที่แห่งนี้ที่แห่งนี้มีทั้งดาบธาตุไฟสองเล่ม ตายซะชายหนุ่มมองไปที่เจี้ยนเฉินขณะที่เขาเหวี่ยงยุทธภัณฑ์ไปที่เจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินคุ้นเคยกับยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎดังนั้นเขาจึงไม่กล้าเผชิญหน้ากับมันตรงๆเขาถอยไปด้านหลังในเวลาเดียวกันแสงสีทองที่สว่างพร่างพราวก็มาจากด้านหลังและลอยไปยังยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎ ตอนที่สามหนึ่งสองการรวมตัวของจอมยุทธทั้งห้า สาม แสงสีทองปรากฏอยู่ด้านหลังของเจี้ยนเฉินทันใดนั้นก็เกิดการปะทะเข้ากับยุทธภัณฑ์พร้อมกับเสียงดังสนั่นแรงกระแทกของพลังงานที่กระจายออกมาทำให้ทุกคนรู้สึกได้คนที่อยู่ในขอบเขตเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษในระยะหนึ่งร้อยเมตรต่างก็กระเด็นไปทันทีเมื่อมองจากแรงกระแทกของพลังงานมหาศาลแบบนี้มีแต่คนที่อยู่ในขอบเขตเซียนปฐพีเท่านั้นที่จะต้านไหวได้ แสงสีทองที่มาจากข้างหลังของเด็กหนุ่มปะทะกับยุทธภัณฑ์ที่เขาถือทำให้เกิดการระเบิดของพลังทำให้เขากระเด็นถอยหลังออกไปเมื่อเขาตั้งหลักได้ใบหน้าของเขาก็เริ่มซีดจาง ยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎนั้นทรงพลังอย่างมากและเมื่อยุทธภัณฑ์ทั้งสองปะทะกันแม้กระทั่งเซียนปฐพีเองหากอยู่ใกล้ก็ต้องกระเด็นถอยหลังออกมาเหมือนกันยิ่งการระเบิดจากแรงปะทะทำให้เด็กหนุ่มมีบาดแผลที่เห็นได้อยู่บ้างแต่เนื่องจากความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้แข็งแกร่งมากนักเขาจึงไม่อาจต้านทานยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎได้เขาจึงยังคงด้อยกว่าเจ๋อกู่อยู่เล็กน้อย เด็กหนุ่มที่กำลังถือยุทธภัณฑ์มองไปที่หญิงสาวที่กำลังถือธนูที่อยู่ข้างหลังเจี้ยนเฉินด้วยท่าทางที่น่ากลัวขณะที่เขาพูดติดอ่างว่ายยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎ หญิงสาวไม่ตอบกลับชายคนนั้นและก้มหัวลงเล็กน้อยจากนั้นมือของนางก็โก่งคันศรเตรียมที่จะยิงออกมาอีกครั้ง ข้าไม่คิดว่ายุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎชิ้นอื่นจะอยู่ที่นี่ดูท่าแล้วธนูคันนั้นคงเป็นอีกชิ้นหนึ่งชายที่ควงดาบไฟเป็นคนพูดขณะที่เขาจ้องไปที่คันธนู ชินจีถอนหายใจยาวขณะที่เขามองด้วยสายตาที่ซับซ้อนลุงรองดูเหมือนว่าการคาดเดาของท่านจะถูกต้องธนูนั่นเป็นยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎอีกชิ้น ชายกลางคนที่ยืนอยู่ถัดจากชินจียิ้มน้อยๆข้าไม่คิดว่าธนูคันนั้นจะเป็นยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎนั่นหมายความว่ามียุทธภัณฑ์ถึงหกชิ้นรวมกันอยู่ที่นี่โอกาสที่จะฆ่าสัตว์อสูรนั้นก็เพิ่มขึ้นมาหากว่าเจอกู่ตายมันคงทำให้เกิดความเสียหายต่อกองกำลังของพวกเราเป็นอย่างมาก ชินจีถอนหายใจลุงสองแม้ว่าเจอกู่จะตายแต่อีกคนก็ทรงพลังอย่างไม่คาดคิดสำหรับข้าดูเหมือนว่าเขาจะไม่อ่อนแอนักและอาจจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพวกเราด้วยซ้ำ ถูกต้องจุดจุดการปรากฏของธนูสุริยันจันทราทำให้เด็กหนุ่มที่ออกมาล้างแค้นแทนเจอกูลังเลก่อนที่จะยืนนิ่งและตะโกนว่าเจ้าเป็นใคร นั่นเป็นคำถามที่ข้าต้องการถามเจ้าเช่นกัน เจี้ยนเฉินพูดอย่างสงบแม้ว่าเขาจะกลัวที่จะถูกโจมตีด้วยยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎเหล่านั้น แต่เขาก็ไม่ได้แสดงมันออกมา เด็กหนุ่มมองไปที่เจี้ยนเฉินอย่างดูถูกก่อนที่จะหันไปถามหญิงสาวและพูดอย่างภูมิใจว่าข้าชื่อเจียเตอหอวูคังภายในโลกรกร้างแห่งนี้ชื่อของเจียเตอหอวูคังเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับทุกคนในฐานะห้าจอมยุทธ เจี้ยนเฉินที่ถูกเจียเตอหอวูคังเย้ยหยันและหัวเราะอย่างเย็นชางั้นเจ้าก็เป็นเจียเตอหอวูคังเจ้าก็ไม่ได้มีอะไรมากหากว่าเจ้าไม่ได้มียุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎของเจ้าเจ้ายังไม่มีค่าพอที่จะทำให้ข้าฆ่าเจ้าด้วยซ้ำ เจ้าเจ้ารนหาที่ตายคำพูดของเจี้ยนเฉินทำให้เจียเตอหอวูคังโกรธทันทีเขาถือยุทธภัณฑ์ของเขาพุ่งเข้าหาเจี้ยนเฉินแต่ก่อนที่เขาจะไปได้ไกลก็มียุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎอีกอันยื่นขวางเขาทำให้เขาหยุดทันที หญิงสาวได้เหนี่ยวธนูสุริยันจันทราอีกครั้งและได้เล็งมาที่เขาแล้ว ใบหน้าของเจียเตอหอวูคังซีดอยู่พักแอวบหนึ่งในขณะที่พวกเขาทั้งสองมียุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎเหมือนกันหากแต่คันศรนั้นได้เปรียบในการต่อสู้ระยะไกลหากว่าเขาถูกอีกครั้งแม้ว่าเขาจะใช้ยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎป้องกันแรงกระแทกก็ยังคงส่งเขาลอยกลับไปและบังคับให้เขาต้องเป็นฝ่ายตั้งรับแต่ฝ่ายเดียวสำหรับเขาการพ่ายแพ้ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเขาจะกลายเป็นผู้แพ้อย่างแน่นอนเรื่องจากลูกศรสีทองนั้นเร็วเป็นอย่างมากเกินกว่าที่เขาจะหลบได้เจียเตอหอวูคังจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เมื่อเห็นว่าเจียเตอหอวูคังกำลังติดอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากโดยจะถอยก็ถอยไม่ได้จะเดินหน้าต่อก็ไปไม่ได้ฝูงชนจึงหัวเราะเสียงดัง ฮิฮิฮิยังมีสิ่งที่น่าขำอีกขณะที่เขากำลังสู้กันมันเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากหากว่ามีการระเบิดภูเขาเผากระท่อมถ้าเจ้ายังคงกลัวหญิงสาวนั่นอยู่เจ้าก็ตายไปครึ่งหนึ่งแล้วหญิงสาวที่สวมชุดสีชมพูเดินผ่านฝูงชนเข้ามาที่ด้านข้างของนางก็มีจอมยุทธอีกสองคนตามมาด้วย นี่เป็นหญิงสาวที่โตเต็มวัยซึ่งมีอายุราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ปีร่างกายของนางเต็มไปด้วยเสน่ห์อย่างมากและทุกการเคลื่อนไหวก็ดูเหมือนว่าทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้หลงเสน่ห์ การปรากฏตัวของหญิงสาวชุดสีชมพูนั้นสามารถอธิบายได้ว่าเป็นสาวงามที่หาได้ยากยิ่งภายใต้สวรรค์ชั้นฟ้าด้วยเสน่ห์ที่นางได้แผ่ออกมาทำให้หญิงสาวชุดเหลืองดูจืดจางไปเลยในแง่ทั้งความงามและจิตสังหารคนอื่นๆรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความต้องการที่จะพิชิตใจของนาง ฮ่าฮ่าฮ่าแม่นางผู้นี้ดูเหมือนจะมาจากตระกูลเทียนมู่ชื่อหลิง ข้าหวังว่าชายทุกคนที่อยู่ที่นี่จะต้อนรับนางเป็นอย่างดีหญิงสาวชุดชมพูพูดพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างน่าหลงไหลคนที่มีการควบคุมต่ำก็เริ่มที่จะสูญเสียการควบคุม เทียนมู่หลิงนางอาจจะเป็นเทียนมู่หลิงจากห้าจอมยุทธหนึ่งในนั้นร้องตะโกนออกมาด้วยความตกใจ ในขณะที่ทุกคนรู้จักชื่อของจอมยุทธทั้งห้าแต่บางคนก็ยังไม่เคยเห็นพวกเขามาก่อน ทุกคนมองไปที่เทียนมู่หลิงด้วยท่าทางแปลกๆเพราะทุกคนต่างก็ตกใจอยู่ในความคิดพวกเขาไม่ใครคิดว่าเทียนมู่หลิงจะเป็นหญิงสาวที่มีเสน่ห์และในเวลาเดียวกันนางก็มีความคิดที่แปลกๆอยู่ด้วย เทียนมู่หลิงมองไปรอบๆอย่างช้าๆก่อนที่จะหยุดอยู่ที่เจียเตอหอวูคังและหัวเราะน้องชายคนนั้นแข็งแกร่งมากดาบในมือของเจ้าต้องเป็นอาวุธเซียนที่แข็งแกร่งมากๆจนทำให้หัวใจของสาวน้อยคนนี้กลัวจากนั้นเทียนมู่หลิงก็แสดงท่าทางหวาดกลัวออกมาให้คนอื่นๆเห็นว่านางหวาดกลัวจริงๆเจียเตอหอวูคังมีรอยยิ้มที่เอียงอายขณะที่เขาใช้วิธีการนี้หนีรอดไปจากสถานการณ์ของเขาเขาค่อยๆเก็บอาวุธกลับไปอย่างช้าๆและพูดอย่างภูมิใจว่าข้าชื่อว่าเจียเตอหอวูคังอาวุธเซียนนี้เป็นของบรรพชนรุ่นแรกของตระกูลเจียเต๋อของข้าตามข่าวลือที่บอกกันมามันเป็นของบรรพชนรุ่นแรกที่ทรงพลังอย่างมากมันแข็งแกร่งอย่างมากจนถูกพูดว่าหากเซียนปฐพีวัดจักรที่หกถือดาบเล่มนี้เขาก็สามารถฆ่าเซียนสวรรค์ลงได้ ว้าวทรงพลังมากเทียนมู่หลิงมองดูพร้อมกับแสดงความตกใจบนใบหน้าของนางขณะที่ยกมือขึ้นปิดปากด้วยปฏิกิริยานี้ทำให้เจียเตอหอวูคังภูมิใจอย่างมาก งั้นพี่ชายท่านอื่นๆชื่ออะไรกันบ้างเทียนมู่หลิงมองคนอื่นๆที่ดูมีอำนาจท่ามกลางฝูงชน ข้าชื่อฉินจีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่สวมเสื้อคลุมปักดิ้งทองพูดพร้อมกับป้องมือ ข้าชื่อตู่กูเฟิงชายอีกคนที่มีดาบยาวสองเมตรสีแดงเพลิงอยู่ในมือพูด วูวววฉินจีตู่กูเฟิงและเจียเตอหอวูคังท่านทั้งสามเป็นคนที่มีชื่อเสียงก่อนน้องสาวเสียอีกน้องสาวผู้นี้ไม่คิดว่าจอมยุทธสามในห้าคนจะมาปรากฏต่อหน้าตัวเองไม่คิดเลยว่าพี่ใหญ่สุดยอดผู้เชี่ยวชาญทั้งสามนี้จะหล่อเหลาจนหัวใจของข้าเต้นแรงเทียนมู่หลิงราวกับเป็นเด็กสาวอายุสิบแปดที่พบรักแรกและมองด้วยความหลงไหลพร้อมกับดวงตาที่เป็นประกาย แล้วน้องสาวชื่อว่าอะไรพอจะบอกพี่สาวหน่อยได้หรือไม่ เทียนมู่หลิงหันไปมองหญิงสาวชุดเหลืองพร้อมกับรอยยิ้ม หญิงสาวส่งเสียงฮึออกมาด้วยความรังเกียจเทียนมู่หลิงก็ดูเหมือนจะไม่ได้ใส่ใจขณะที่นางหันไปมองเจี้ยนเฉินพร้อมกับรอยยิ้มที่หวานหยาดเยิ้มอีกครั้งงั้นน้องชายคนนี้ต้องเป็นหนึ่งในห้าจอมยุทธที่ชื่อว่าชิเซียงกราน ข้าชื่อเจี้ยนเฉินไม่ใช่ชิเซียงกรานเจี้ยนเฉินพูดอย่างสงบ ดูเหมือนนะว่าความประหลาดใจของเทียนมู่หลิงที่ถูกแสดงออกมาทางใบหน้าก่อนที่จะหายไปทันทีพร้อมกับที่นางหัวเราะน้องเจี้ยนเฉินเจ้ารูปงามมาก เจ้ารูปงามจนข้าแทบจะคลั่งไคล้เจ้าต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ หลังจากที่ได้ยินคำพูดนี้แม้ว่าเจี้ยนเฉินจะรู้ว่าเทียนมู่หลิงจะล้อเล่นแต่เขาก็ไม่ได้ที่จะมีเหงื่อไหลออกมาตรงหน้าผากของเขา นางร่าน ทันใดนั้นหญิงสาวที่สวมชุดเหลืองก็ตะโกนด่าออกมาด้วยความโกรธ โอ้ น้องสาวเจ้าอิจฉาหรือ เทียนมู่หลิงหัวเราะขณะที่มองไปยังหญิงสาวอีกคน โดยไม่มีการดูถูกเหยียดหยามมาให้เห็น ทันใดนั้นใบหน้าของสาวน้อยก็เปลี่ยนเป็นสีแดงขณะที่หน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงก่อนที่จะจ้องมองเทียนมู่หลิงพร้อมกับเริ่มตะโกนออกมาด้วยความโกรธ เจ้าควรจะพูดเรื่องเหลวไหลให้น้อยลง ไอ้หยาช่างเป็นน้องสาวที่อารมณ์ร้อนเสียจริง เจ้าไม่ยอมลดมันสักหน่อยแล้วไม่อย่างนั้นคงไม่มีใครชอบเจ้า เทียนมู่หลิงพูดอย่างยิ้มแย้ม หญิงสวมชุดเหลืองไม่ได้พูดอะไรอีก ทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าเข้ามา ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสวมชุดขาวที่เข้ามาอย่างช้าๆ เจี้ยนเฉินรีบสังเกตชายหนุ่มคนนี้อย่างเร็วไว จากการปรากฏตัวเขาดูอันตรายอย่างมากในสายตาของเจี้ยนเฉิน คนนี้คือชิเซียงกราน ความแตกต่างระหว่างผู้เชี่ยวชาญทั้งห้ารวมทั้งเทียนมู่หลิงนั้นต่างก็มีจอมยุทธติดตามมาด้วย อย่างไรก็ตามชิเซียงกรานนั้นกลับมาเพียงตัวคนเดียว ชิเซียงกรานไม่ได้สนใจเจี้ยนเฉิน แต่เมื่อเขามองผ่านผ่านเห็นหญิงสาวชุดเหลืองเขาก็หยุดลงทันที ไม่ช้ากระบี่วายุโปรยก็ปรากฏอยู่ในมือของเจี้ยนเฉิน เขาไม่อาจเปิดเผยความลับของปราณกระบี่ในมือของเขาของเขาได้ ริ้วแสงสีเงินบินไปทางชิเซียงกรานก่อนที่จะแทงไปที่คอของเขาด้วยความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ เขาต้องฆ่าชิเซียงกรานให้ได้ก่อน ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่อาจทำอะไรอีกฝ่ายได้อีกหากอีกฝ่ายใช้ยุทธภัณฑ์ผู้คุมกฎ ชิเซียงกรานยังไม่ได้ตระหนักว่าเจี้ยนเฉินอยู่ที่นั่น แต่ในขณะที่เขาสังเกตเห็นหญิงสาวชุดเหลือง เขาก็นึกถึงธนูสุริยันจันทราโดยทันทีและเปิดการใช้งานม่านพลังป้องกันทันที ในขณะที่กระบี่วายุโปรยกำลังจะแทงไปที่คอของเขาก็มีม่านพลังโปร่งใสครอบร่างของเขา เช้ง อัญญประกาศคู่ ม่านพลังปรากฏขึ้นทันทีและเกิดเสียงดังสนั่นอย่างรุนแรง ปราณกระบี่ของกระบี่วายุโปรยสัมผัสเพียงแค่ผิวหนังชั้นนอกของคออาชิเซียงกราน มันไม่อาจเข้าไปได้มากกว่านี้ก่อนที่จะชนเข้ากับม่านพลังนั้น ดวงตาของเจี้ยนเฉินแวบออกมาอย่างอันตราย อีกครั้งเมื่อกระบี่วายุโปรยได้ปล่อยปราณกระบี่เพิ่มมากขึ้นขณะที่เขาแทงไปที่คอของชิเซียงกรานอีกครั้ง ม่านพลังของชิเซียงกรานเริ่มสั่นอย่างรุนแรง แต่เนื่องจากการป้องกันที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้กระบี่วายุโปรยไม่อาจทะลวงเข้าไปได้ ในขณะที่ม่านพลังของเขายังคงอยู่ กระบี่วายุโปรยก็ถูกกระแทกออกไปราวกับขนนก เจี้ยนเฉินถอนหายใจด้วยความเศร้าก่อนที่จะเก็บกระบี่วายุโปรยอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ไม่อาจสังหารชิเซียงกรานได้ เมื่อเห็นกระบี่วายุโปรยพุ่งมาที่เขา ใบหน้าของชิเซียงกรานก็ซีดเซียวด้วยความกลัว เพราะเขาไม่รู้ว่ากระบี่จะพุ่งมาหาเขาเมื่อไหร่ เขาแตะไปที่คอของเขาและรู้สึกถึงหยดเลือดน้อยๆที่ไหลออกมาจากแผลด้วยปลายนิ้วของเขา ใบหน้าของชีเซียงกรานก็ซีดขาวเมื่อเห็นเลือดพร้อมกับเหงื่อออกเต็มหน้าผากของเขา ในตอนนี้เองเขารู้ว่าเขาอยู่ห่างจากประตูนรกเพียงก้าวเดียวและเกือบจะเดินเข้าไปแล้ว